Yo what's up แฟนบอลไทยลีกเตรียมตัวเตรียมป๊อปคอร์นให้พร้อม เสาร์ ห้า เมษายนหนึ่งทุ่มตรง บิ๊กแมตช์หยุดโลกแบงคอกยูไนเต็ดรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดมีเดือดเดือดสด True Ball Thai สอง เท่านั้นแบงคอกล่าสุดก็เพิ่งบุกไปตบเอ้ยบุกไปเชือดราชบุรี เอฟซี คาทิน หนึ่งสอง ความพร้อมไม่มีใครเดี้ยง แต่อาจจะมีเซ็งเพราะมามูดเอ็ดดันไปสะสมใบเหลืองครบโควต้าโดนแบนไปซะงั้นตัวหลักคนอื่นฟิตพร้อมลงมาไล่หวดเอ้ยไล่ล่า สาม แต้มในบ้านแน่นอน ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดช่วงนี้ฟอร์มเหมือนรถไฟตีลังกา สาม ตลบ นัดล่าสุด ดันไปสะดุดขาตัวเองล้มขมำแพ้ขอนแก่นยูไนเต็ดทีมท้ายตารางไป สองหนึ่ง อะไรกันเนี่ย แฟนกิเลนกุมขมับตอนนี้มี สามสิบแปด แต้ม อยู่อันดับ หก ต้องรีบหาจุดเปลี่ยนโดยด่วน สภาพทีมก็มีข่าวดีข่าวร้ายปนๆกันไป อาลีซิสโกกองหลังยังนอนพักฟื้นยาวๆ แต่แต่แต่ข่าวดีก็คือเจ้าเท่คคณะคำยกกับเจ้าแหล่พิชาอุทราพ้นโทษแบนกลับมาแล้วจ้าเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ บอกเลยว่าเจอกันทีไร ใส่กันไฟแลบความน่าจะเป็นของเกมนี้แข้งเทพฟอร์มกำลังมา แถมได้เล่นในบ้านเสียงเชียร์กระหึ่ม เป้าหมายคือ สาม แต้ม เพื่อกดดันจ่าฝูง ส่วนกิเลนหลังพิงฝา แพ้มาต้องการชัยชนะ ฟันธงกระดูกอยู่ที่แบงคอกดูจะเข้าฝักกว่า ทีเดทีขาดในแดนหน้ามีเยอะกว่า เกมนี้ขอกัดฟันฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกแบงคอกจะอาศัยความได้เปรียบชนะเมืองทอง สอง ประตูต่อศูนย์นี่คือการคาดการณ์นะจ๊ะ อย่าเพิ่งเชื่อหมดใจ เอ้า ใครทีมใคร เชียร์ใคร เตรียมตัวให้พร้อม